TOA_Walltex สร้างสรรค์ลวดลายได้หลากหลาย
ด้วยอุปกรณ์ที่หาซื้อได้ง่ายๆใกล้บ้านคุณ การสร้างลวดลายให้ผนัง เราจะทำการสร้าง texture ด้วย TOA_Walltex จากนั้นจะเพิ่มมิติให้ผนังด้วยสีทับหน้าให้สวยงาม
วันนี้เราจะมาสร้างลาย Mouse หรือลายปล่อยเล็กด้วยการพ่นสี texture จะมีขั้นตอนยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยครับ
ก่อนอื่นเราต้องทำการเตรียมพื้นผิวก่อน ผนังปูนเก่าต้องทำการทาสีรองพื้น TOA Quick Primer หรือรองพื้นปูนเก่าทั่วไปของ TOA เพื่อช่วยปรับสภาพพื้นผิว และช่วยให้การยึดเกาะดียิ่งขึ้น สำหรับพื้นผิวปูนใหม่ สามารถทาสี TOA_Walltex ได้เลย
เรามาเริ่มสร้างลวดลายให้ผนังด้วย TOA_Walltex
โดยใช้กาพ่นสี texture ที่ต่อเข้ากับปั๊มลม แนะนำให้เลือกใช้ปั๊มลมที่มีกำลัง 3 แรงม้าขึ้นไป และไม่สามารถใช้กาพ่นสีทั่วไปได้ เนื่องจากเนื้อสีของ TOA_Walltex มีความข้นหนืดสูง ก่อนใช้งานต้องผสมน้ำสะอาด 600 มิลลิลิตร หรือเทียบเท่าน้ำเปล่า 1 ขวด แล้วคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน การพ่นรอบแรกแนะนำให้เลือกใช้หัวของกาพ่นที่มีขนาด 3-4 มิลลิเมตร จากนั้นตั้งค่าลมให้ค่อนข้างแรง พร้อมกับปรับเข็มการปล่อยเม็ดสีให้พ่นสีออกมามีขนาดเล็ก โดยเราจะพ่นสีให้สม่ำเสมอกันทั่วผนังจำนวน 1 เที่ยว จากนั้นจะพ่นรอบที่ 2 โดยเปลี่ยนเป็นหัวขนาด 4-5 มิลลิเมตร ตั้งค่าลมอยู่ที่ระดับปานกลาง พร้อมปรับเข็มการปล่อยเม็ดสีให้พอเหมาะ พ่นโปรยให้ทั่วผนังอีก 1 เที่ยว
แล้วทิ้งให้ผนังแห้ง 8 ชั่วโมง ถัดมาทาสีรองพื้น TOA Quick Primer จำนวน 1 เที่ยว เพื่อช่วยให้สีทับหน้ามีการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้น รอแห้ง 2-4 ชั่วโมง มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ทาสีทับหน้าด้วยสี Super Shield เบอร์
K7035
ขั้นตอนนี้สามารถเลือกเฉดสีในพัดสีของ TOA ได้ตามความต้องการเลยครับ
โดยจะทาทั้งหมด 2 เที่ยว ในแต่ละเที่ยวทิ้งไว้ให้แห้ง 2 ชั่วโมง
แค่นี้เราก็จะได้ผนังที่มีลวดลายที่สวยงาม ที่คุณก็ทำเองได้ง่ายๆด้วย TOA_Walltex สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าและตัวแทนจำหน่าย TOA ทั่วประเทศ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับการสร้างลวดลายให้ผนังจาก TOA
Inspire better living.